สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเอ่อเกษตรบ้านฉันแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางเฟซบุ๊กแฟนเพจไผ่คิดฮอดบ้านยกมือขึ้นด้วยนะคะค่ะวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่ปลูกต้นผักหวานนะคะ อยากมีต้นผักหวานเพิ่มโดยไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ ก็ เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะค่ะไปติดตามรับชมก็ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี จอบนะคะ แค่อันนี้อย่างเดียวเลยนะคะก็ตามไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ค่ะเราก็จะทำการถากถากรอบๆต้นแบบนี้นะคะ ถากให้เพื่อที่จะให้มันโดนราก ของต้นผักหวานนะคะ ถากลงไปเลย ถากรอบๆเลยนะคะ กะว่าให้มันโดนรากเขาอะค่ะ ถากรอบๆทรงพุ่มเขาเลยค่ะ แค่นี้เลยนะคะ หลังจากที่เราถากนะคะ ทำไมถึงต้องถากไม่ไม่ขุดนะคะเราจะไม่ขุดเพราะว่าถ้าเราขุดจะเป็นการตัดราก ตัดรากของเขานะคะมันก็จะแบบว่ามันจะขาดออกจากต้น มันก็เป็นต้นใหม่เหมือนกันแต่เวลามันโตขึ้นมันจะ ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะมันจะโค่นง่ายค่ะถ้าเกิดว่า ไอ้รากเขาขาดออกจากกันเนาะ ถ้าเราถากแบบว่าผิวหน้าของไอ้รากเขานะคะ มันเป็นแผลเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะก็ใช้เวลาประมาณ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนได้นะคะ ที่จะแตกยอด แล้วก็เป็นต้นขึ้นมาใหม่นะคะเดี๋ยวจะจะพาไปดูนะคะว่า มันมีลักษณะยังไงนะคะถ้าเกิดว่า มันเกิดจากรากเนาะ อันนี้แปดเก้าปีแล้วนะคะอันนี้เป็นต้นตอนนี้เป็นต้นแม่เป็นต้นหลักนะคะ นี่เป็นต้นหลัก อันนี้คือเกิดจากรากต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นที่เกิดจากรากนะคะ เกิดจากรากของต้นนี้ นะคะเนี่ย ก็เขาก็จะเกิดไม่ไกลกันนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะคะเกิดจากการถากหน้าดินไดหญ้านะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดู ต้นอื่นๆนะคะ ค่ะก็มาถึงต้นดึกดำบรรพ์นะคะอันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีได้แล้วมั้งคะต้นนี้ อันนี้ คือ ต้นแม่ นี่คือต้นหลักนะคะ พวกนี้คือ เนี่ยต้นพวกนี้ที่อยู่รอบนอกฝั่งนู้นฝั่งนู้น ก็คือเกิดจากรากล้วนๆนะคะ เกิดจากการ ถูกทำให้เป็นแผล เราทำให้รากเขาเกิดแผลแล้วเขาก็จะแตก ต้นใหม่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเกิดไม่ห่างเท่าไหร่นะคะ หรือบางต้นอาจจะเกิดไกลตามความยาวราก เนาะ ใช่หมดเลยค่ะ อันนี้ นี่นะคะ เป็นต้นที่เกิดจากราก ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ใช่หมดเลย จะเกิดใกล้หรือไกลก็คือขึ้นอยู่กับความยาวรากของเขาเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ถากเขาตรงไหนบ้างนะคะ เขาก็จะขึ้นตามรอยที่เราถาก หรือที่รากเขามีแผลเนาะ นี่เลยนะคะ เกิดจากราก ค่ะวิธีนี้ก็สามารถทำกับผักหวานที่มีความสูงระดับประมาณเข่านะคะ ประมาณหัวเข่าหรือ เอวขึ้นไปนะคะ ก็คือบางทีก็ประมาณอายุหนึ่งปีนะคะ ที่คือความสูงประมาณ อย่างที่บอกนะคะ ประมาณเข่าก็เริ่มทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าระบบรากเขาก็จะเดินเดินได้กว้างแล้วนะคะ ก็เรามีเยอะแค่ไหนเราก็ ถากให้ทั่วเลยค่ะ อยากได้เยอะแค่ไหนก็ทำไปเลยค่ะ ก็เขาก็จะขึ้นมาแค่ต้องรอเวลาให้เขาขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ นานแค่ไหนที่ไอ้รากที่เราถากเขาจะแตกยอดขึ้นมาก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่เขาจะสร้างไอ้ยอดเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นลำต้น ใหม่ให้เรานะคะ ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ วิธีง่ายๆในการขยายต้นผักหวานนะคะสำหรับใครที่มี ต้นที่ปลูกอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ถ้าใครสังเกต ใครปลูกและสังเกตก็จะก็จะรู้นะคะ ว่าผักหวานแตกได้ง่ายๆเลยค่ะ จะให้ดูต้นว่าโตแค่ไหนถึงทำได้นะคะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ก็ทำได้แล้วนะคะ ก็ประมาณ ต้นขา นี่นะคะ ต้นที่ได้ไปเมื่อกี้ นี่นะคะ เนี่ยประมาณนี้ ก็เริ่มทำได้แล้วนะคะ นี่ เท่านี้ ทำได้แล้ว ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเคล็ดลับดีๆในการ ปลูกผักหวานที่เราแนะนำไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากติดตาม หรืออยากศึกษาเกี่ยวกับต้นผักหวานก็สามารถติดตามเพจ Facebook ไผ่คิดฮอดบ้านยกมือขึ้น แล้วก็ทางช่อง YouTube เกษตรบ้านฉันได้นะคะ ค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ